สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาทำเหรียญโปรยทานกันต่อเลยนะคะ เป็นเหรียญโปรยทานริบบิ้นนะคะ สวยๆนะคะ เป็นริบบิ้นขีบทองนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราก็นำ แบบนะคะมาผสมผสานกันนะคะ ก็สวย นะคะ ไม่แพ้แบบอื่นเลยนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ตาระฆังนะคะ เบอร์สองนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นขีบทอง สีบานเย็นหรือสีชมพูนะคะ เราจะตัดนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะ ออกเป็นสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นนะคะ จะมีความยาว สี่สิบเซนติเมตรนะคะ เราจะใช้ สี่สิบเซนติเมตร เพื่อสะดวกง่ายและในการสานนะคะ หรือใครจะใช้ สามสิบห้า ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี เหรียญบาทนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราตัดริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะ แต่ละเส้นมีความยาวเท่ากับ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ เราก็นำมาซ้อนกันนะคะ แล้วก็ตัดปลาย ทั้งสองด้านเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับปลายด้านหนึ่งนะคะ วัดความยาวเข้าไปนะคะ ประมาณอันนี้สิบ นะคะ ประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ โดยให้ปลายอีกด้านหนึ่ง สิบ ประมาณนี้นะคะ คือแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ริบบิ้นแบ่งแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ แล้วก็พับ แบบนี้ หรือเราจะวัดความยาวเข้าไปนะคะ ก็ประมาณ ห้าสิบ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ให้ปลายด้านหนึ่งนะคะ เนี่ย วัดไม้ได้ สิบห้าเซนติเมตร แล้วให้ปลายด้านหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด เราจะมาทำฐานสี่ ฐานสี่ครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ด้านยาวนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ อ่า เส้นสั้นอยู่ข้างล่างนะคะ ตามแบบนะคะ อันนี้เป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองสวมทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง แล้วก็หยิบเส้นที่สามรอดบ่วงขึ้นมา แล้วก็ดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ เส้นยาวจะอยู่ด้านบน แล้วก็วางเหรียญไปตรงกลางเลยค่ะ หยิบเส้นสั้นนะคะ เราจะหยิบด้านไหนก่อนก็ได้นะ หยิบเส้นยาวนะคะ ไม่ใช่เส้นสั้นนะคะ ด้านบนนี้นะคะ พับขึ้นมาข้างบน ซ้ายพับไปทางขวา แล้วก็บนพับลงมาข้างล่าง ส่วนเส้นที่อยู่ทางขวามือนะคะ เราก็จะพับไปทางซ้ายมือโดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม แล้วก็ดึงกดกดให้กระชับให้แน่นนะคะ ไม่งั้นถ้าหลวมเหรียญมันจะหล่นได้ แบบนี้นะคะ ต่อไปพลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาทำด้านหลังกันด้านนี้นะคะ เราทำเส้นที่อยู่ทางขวามือของแต่ละด้านนะคะ เราหยิบเส้นที่ชี้ไปข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็พับลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็กดกดให้เป็นรอย เสร็จแล้วเราก็พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ พับขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมเฉียงๆนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วจับปลายนะคะ คว่ำสอดเข้าไปตรงนี้นะคะสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกับเส้นที่เรากำลังทำอยู่ โดยสอดเข้ามาเข้าข้างด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะพับลงมานะคะ แล้วก็พับขึ้นไปบิดให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ให้ชี้ไปทางขวามือ แล้วก็จับปลายสอดเข้าไปในช่องนะคะ ใต้เส้นที่เราทำอยู่ แล้วก็กดให้เป็นรอย เส้นที่สามก็ทำเหมือนกัน พับไปเลยค่ะ พับขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จับปลายคว่ำลงนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เรากำลังทำอยู่ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันอันนี้เราก็ทำเสร็จหมดสี่เส้นแล้วนะคะ จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราจะทำเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือก่อนนะคะ เราก็จะจับเส้นที่ชี้ไปข้างบนพับลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็จับเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือจับมาทางขวามือ แบบนี้ แล้วก็บิดคว่ำลง บิด แล้วก็บิดหงายนะคะ อันนี้ อันนี้มันคว่ำอยู่แล้วนะคะ เราก็บิดหงายขึ้นมาแบบนี้ ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน แล้วก็ดึง ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สีเส้นทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ ด้านหลังเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดนะคะ ต่อไปเราไปทำด้านหน้ากันค่ะ เราจะทำเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนนะคะ เส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จับ ริบบิ้นพับ ลงมาแบบนี้นะคะ พับลงมาชี้มาข้างล่าง กดกดให้เป็นรอย เสร็จแล้วเราก็พับ เฉียงเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับให้ลงมาที่ฐาน ให้ขีบทองอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็กดลงไปด้านหลัง เส้นที่เรากำลังกำลังทำเนี่ยกดไปด้านหลังนะคะ ให้เป็นรอยแบบนี้ แล้วก็จับปลายสอดเข้าไปใน ช่องใต้เส้นที่เรากำลังทำอยู่ ก็ดึง เราก็จะเห็นขีบทองอยู่ด้านบนนะคะ พับลงมาให้เป็นรอย กดกดกดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็พับ ให้ชี้ไปทางขวามือแบบนี้ กดให้เป็นรอย แล้วก็พับให้ติดลงมากับฐาน แล้วก็พับเส้นที่เรากำลังอยู่ทำอยู่เนี่ย พับไปด้านหลัง กดให้เป็นรอย จับปลายชี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป ในช่องใต้เส้นที่เรากำลังกำลังทำอยู่ อีกสองเส้นก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้สี่เส้นนะคะ เราทำเสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราจะทำเส้นที่ ชี้ไปทาง ซ้ายมือก่อนนะคะ เราก็จับเส้นที่ชี้ไปข้างบนพับลงมา จับเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือ จับปิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งมาทาง ขวามือ แล้วก็จับ ปลายชี้ลงมาข้างล่าง นะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ถัดมา ริบบิ้นก็จะโผล่ด้านนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ลายตามนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำกลีบด้านนอกคือกลีบนี้นะคะ กลีบนี้นะคะ เราจะทำเส้นยาวนะคะ เส้นที่ชี้ไปข้างบน เราจะบิดไปด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บิด โค้งพับลงมา ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็จับปลาย สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ บนเส้น บนเส้นที่ ที่โผล่สั้นมาเนี่ยนะคะ บนเส้นสั้นนะคะ ริบบิ้นก็จะทะลุด้านนี้ แล้วก็ใช้นะคะ ใช้นิ้วประคองนะคะ นิ้วโป้งกดที่ฐานนะคะ แล้วก็ดึง ก็จะเป็นกลีบดอกบัวแบบนี้ จับบิดไปด้านหลัง แล้วก็กดให้เป็นรอย แล้วก็พับลงมาด้านหน้า กดให้เป็นรอย จับปลายนะคะ สอดเข้าไปใน บนเส้น บนเส้นสั้นนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดที่ฐาน แล้วก็ค่อยดึง ก็จะเป็นกลีบดอกบัว อีกสองเส้นก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็ทำเสร็จ สี่ดอก สี่กลีบแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ดึงนะคะ ปรับแต่งให้สวยงาม เราทำเส้นนี้ก่อนนะคะ เราก็จับเส้นที่ชี้ไปข้างบน พับลงมาด้านล่าง แล้วก็ จับเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือ ปิดนะคะ ให้ชี้มาทางขวามือ อ้อมไปด้านหลังแบบนี้นะคะ
ได้อยู่ช่วงเช้านี่แหละ
แล้วก็ใช้ปลายนะคะ สอดเข้าไปในช่องช่องนี้นะคะ
เออตีสอง
ช่อง ถัดมานะคะ
น่าจะไม่ไม่เกินไม่เกินสองโมงสามโมงเช้าประมาณนี้ ฉีดยาอะไรนะ ฉีดยาอะไรมั่ง อ๋อมีสองชุดที่วานปุ๋ยนะ อ๋อให้ผมไปฉีดที่ตาเลยนะ อ่า อ๋อพอดีแล้วแหละ ครับครับ
อันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นกลีบซ้อนนะคะ สอง สองอันอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เป็นกลีบดอกบัวรอบนอกนะคะ เรานำมาผสมผสานกันนะคะ ส่วนอ่าอันนี้ด้านหลังนะคะ ที่อ่าริบบิ้นส่วนที่เกินนะคะ เราก็ตัดออก ก็ เสร็จแล้วค่ะ ไปทดลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ ทำไม่ยากเลย ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ